สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนที่นี่ Banana Slim วันนี้เรามาทำซี่โครงหมูตุ๋นมันฝรั่งนะคะ บางทีเรามีเพื่อนมาเยี่ยมที่บ้านเรา ไม่ว่าเพื่อนจะเป็นแขกเซอร์ไพรส์หรือว่าจะเป็นแขกรับไว้ล่วงหน้าแล้วเสิร์ฟอาหารจานนี้เป็นอาหารจานหลักเหมาะสมมากเลยค่ะ เวลาในการทำอาหารจานนี้ประมาณจะใช้เวลา1ชั่วโมงนะคะ ดูคลิปวันนี้เสร็จแล้วคนน่าจะรู้สึกว่าซี่โครงหมูตุ๋นมันฝรั่งเรียนทำง่ายช่วงนี้ซี่โครงหมูขายแพง ที่ฉันดูโลละประมาณ500ไทยบาทนะคะ วันนี้จริงๆซื้อมา700กรัมซี่โครงหมู แล้วก็3อันมันฝรั่งนะคะ เรามาดูกันซี่โครงหมูตุ๋นมันฝรั่งทำยังไงนะคะ First thing first เรามาลวกซี่โครงหมูนะคะ เติมน้ำเย็นลงในหม้อ แล้วก็เทซี่โครงหมูลงไปนะคะ แล้วใส่ขิงต้นหอมด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าที่บ้านคนมีเหล้าเหลืองใส่ด้วยนะคะ ถ้าเกิดไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ เทคนิคที่1ลวกซี่โครงหมูด้วยน้ำเย็น เทคนิคที่2ต้องใช้ไฟต่ำ low heat นะคะ ในขณะที่อุณหภูมิของน้ำค่อยๆสูงขึ้น ปล่อยให้เลือดและสิ่งสกปรกค่อยๆไหลออกมาจากกระดูกนะคะ ถ้าเกิดว่าเราแช่กระดูกในน้ำร้อน เนื้อจะแน่นทันทีเลยค่ะ แล้วก็เลือดของกระดูกจะออกมาไม่ได้นะคะสิ่งสกปรกกับเลือดออกมาไม่ได้ เนื้อกินแล้วจะมีกลิ่นนะคะ จะไม่อร่อยค่ะ ใช้ไฟต่ำแล้วก็ให้น้ำเติมแบบนี้ก็พอแล้วค่ะ จริงๆให้น้ำเติมกุลูกุลูกุลูประมาณ15นาทีนะคะจำไว้ว่าอย่าให้อุณหภูมิสูงนะคะ มันฝรั่งปอกเปลือกเสร็จแล้ว เรารีบเอาไปแช่น้ำนะคะ ไม่งั้นออกซิไดซ์ง่ายนะคะ แล้วก็หั่นมันฝรั่งเป็นก้อนใหญ่ๆนะคะ หั่นมันฝรั่งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รีบเอาไปแช่น้ำเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เรามาหั่น bell pepper ถ้าเกิดว่าคุณไม่มี bell pepper ที่ตู้เย็นก็ไม่เป็นไรนะคะ จริงๆใส่เพราะว่าสีสวยจะทำให้จานของเราดูน่ากินมากกว่านะคะ ซี่โครงหมูลวกเรียบร้อยแล้วค่ะ ใช้น้ำล้างให้สะอาดนะคะ แล้วสะเด็ดน้ำไว้ ตอนนี้เรามาเตรียมเครื่องปรุงรสกันนะคะ กระเทียมสับนี้จริงๆใส่น้ำมันงาไว้ ก็แช่ในตู้เย็น อยากกินเมื่อไหร่ก็หยิบเอาไป แล้วก็สะดวกมากค่ะ วันนี้จริงๆจะใช้กระเทียมนี้ เตรียมกระเทียมหลายกลีบนะคะ แล้วก็ขิงหั่นเป็นแผ่นๆนะคะ นอกจากนี้เราต้องการอบเชยจีน1อันนะคะ ปอยกา1อัน ใบกะวาน2ใบ แล้วนอกจากนี้เราต้องการจีวิญญาณแห่งอาหารเสฉวน โต้ปั้นจ้างนะคะ เราเรียกว่าโต้ปั้นจ้างโต้ปั้นน้ำมันแดง ตอนนี้เรามาผัดเครื่องเทศนะคะ ใส่ทุกอย่างเข้าไปนอกจากกระเทียมนะคะ ใช้ไฟกลาง แล้วก็ผัดเครื่องเทศได้กลิ่นหอม แล้วก็ใส่โต้ปั้นจ้างลงไปนะคะ หลังจากใส่โต้ปั้นจ้างลงไปแล้ว เราจะใช้ไฟแรงนะคะ แล้วก็น้ำมันจะออกสีแดงๆนะคะ น้ำมันเต็มแล้ว ตอนนี้เราจะใส่ซี่โครงหมูลงไปนะคะ จริงๆชอบซี่โครงที่กรอบนอก และก็ข้างในกินแล้วยังรู้สึกว่าชุ่มฉ่ำนะคะ แล้วก็ควรผ่า 2-3 นาทีก็พอค่ะ เพราะว่าเราใช้วิธีสตูนให้รสชาติซึมเข้าไปในเนื้อของซี่โครงนะคะ จะไม่ใช่ใช้วิธีผ่านะคะ เรายิ่งผัดแล้วก็ข้างนอกจะยิ่งแห้งนะคะ แต่ว่าก็ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าเราใช้เทคนิคไฟอ่อนมาลวกซี่โครงข้างในไม่ว่าทำยังไงก็ชุ่มฉ่ำอยู่แล้วค่ะ ผ่าเรื่อยๆ จริงๆผ่าประมาณ10 กว่านาทีนะคะ ตอนนี้จะใส่ซีอิ๊วดำเข้าไปนะคะ ซีอิ๊วดำจะทำให้เนื้อ ดูยิ่งสวยกว่านี้ค่ะ แล้วตรงนี้ใส่มันฝรั่งนะคะ ผ่าให้เข้ากันนะคะ ผ่าประมาณ 2-5 นาทีค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ เวลาคุณขี้เกียจผ่าแล้ว แล้วก็เติมน้ำเข้าไปนะคะ ใส่น้ำให้น้ำ cover ทุกสิ่งทุกอย่างในหม้อนี้นะคะ เราใช้ไฟกลางถึงไฟต่ำนะคะ แล้วก็ปิดฝา อย่างน้อย เราจะสตูน 40 นาทีนะคะ ที่เหลือแค่เป็นรอเวลาถึง 40 นาทีแล้วนะ เวลารอเราเช็คอีกทีนึง เพราะว่าแป้งของมันฝรั่งเยอะ เรากลัวติดกับหม้อค่ะ เรา stir a little bit นะคะ เวลาเราดูหนังเกือบหายไปแล้ว เราจะใส่ bell pepper เข้าไปนะคะ Bell pepper ต้มไม่นานค่ะ เราสตูน 1-2 นาทีก็พอค่ะ จริงๆจะไม่ใส่เกลือแล้วค่ะ เพราะว่าโต้ปั้นเจี้ยงซีอิ๊วดำก็เค็มอยู่แล้วค่ะ เราใส่แค่ต้นหอมสับกับงาขาวอีกนิดนึงนะคะ ก็พอแล้วค่ะ หอมมากๆเลยค่ะเพื่อน เวลาชิมคุณจะได้กลิ่นความหอมมีหลายชั้นมากเลยค่ะ ภาษาที่บอกไม่ถูกค่ะเพื่อน อร่อยมาก ขอให้เพื่อนๆมีโอกาสลองทำซี่โครงหมูตุ๋นมันฝรั่งนะคะ ที่นี่ Banana Slim สัปดาห์หน้าเจอกันนะคะ บ๊ายบาย